สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เฮา มานี่ก็ประมาณสักจะเตี้ยงแล้วครับ <laughs> เฮาจะมาทำอาหารการกินก็คงบ่ตันนะครับท่านผู้ชม เฮาคงจะ หาอาหารการกินที่ง่าย ๆนะครับ เรามาพอกันครับวันนี้จะแบบไหนครับ ผมก็มี มาม่านี่นะครับ มาม่านี่หนึ่งถ้วยครับเอามาพอกันเลยครับ ว่าผมจะเนี่ยจะได้ครับ เดี๋ยวผมล้างไม้ล้างมือกันครับ ล้างไม้ล้างมือกัน มื้อเตี้ยงนี่คงจะกินแต่มาม่า <laughs> เพื่อเอาชีวิตรอดก่อนครับ มาม่าเนาะครับเนาะ เราจะเอานี่ตวงครับ นี่ตวงเอา น้ำตะอี้ก็ปอแล้วครับ เอาน้ำบ่หลายนะครับ <laughs> เราจะต้มมาม่าครับวันนี้ครับ นี่เราจะแบบแก๊สแบบนี้ครับ เรามากินมาม่ากันครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดกันนะครับท่านผู้ชม <coughs> ผมว่าใจมาม่าแบบนี้นะครับ แบบมันสะดวกสบายดีครับ มันมีถ้วยมาเรียบร้อยครับนี่ ผม <laughs> ใช้วิธีใหม่ครับตอนหลังๆนี่ก็คือ แบบนี้นะครับ หิวข้าวก็เลยต้มมาม่ากินก่อน
<laughs>
มันไวดีอย่างอื่นมันก็ช้าหมดแหละ
เดี๋ยวมันไว
โอ้ กินมาม่ากับ รีข้าวสวยน้องชาย
โอ้ย
เอาน้องชายเอา
จ่ายค่าหวยเลยนะ
<laughs> ใช่ครับ
<laughs>
ไม่ถูกสักบาทครับ เสียค่าหวยไป300
8-9 วันเลย
เนี่ย
ตั้งแต่วันกายไม่ได้กรีดเลย
ใช่ เราไม่ได้ทำงานกันเลย ท่านผู้ชม ตั้งแต่เราขายยางวันที่30ครับ วันนี้วันที่8แล้วครับ พอดีน้องก็ไม่ได้กรีดยางเลยครับ
วันเต็มๆเลยนะ
8 วันครับเกือบ10 วันนะครับ10 วันครับไม่ได้ทำงานกันเลยครับเพราะฝนลงตลอดครับจังหวัดน่านฝนลงเยอะครับช่วงนี้ครับ เดี๋ยวรอเราต้มน้ำครับ ก็รอน้ำเดือดนะครับสักครู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าน้ำเดือดเดี๋ยวผมจะต่อคลิปให้ท่านผู้ชมนะครับเพราะว่า น้ำมันก็เดือดก็ใช้เวลาครับช้าครับประมาณเกือบอย่างน้อยๆก็ประมาณ 2-3 นาทีนะครับเพราะว่า แก๊สแบบนี้มัน ไฟมันไม่แรงพอนะครับมันทำให้เดือดน้ำเดือดช้านะครับเดี๋ยว ถ้ายังไงผมก็คงจะต่อคลิปให้ท่านผู้ชมนะครับ น้ำเดือดแล้วครับเดือดไวมากครับไม่ถึง2 นาทีครับท่านผู้ชม ไม่ถึง2 นาทีครับน้ำเดือด <laughs> เอา ร้อนครับมันร้อน ใส่เข้าไปเลย โอ้ยพอครับพอ อันนี้ก็ ยกไปครับ มันร้อนมากครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงครับ ใส่เครื่องปรุงไปอันนี้คืออะไรครับใส่หมด ใส่ทุกอย่างที่เขาให้มาก็ใส่ทุกอย่าง <laughs> ทิ้งนี้ก่อนครับเดี๋ยวเราเผาทิ้งครับ โอ้ย บางครั้งเรามาสวนนะครับเราไม่มีเวลาเราก็ หาพวกมาม่าแบบนี้มาครับ นั่นไม่ต้องใช้ถ้วยครับ เสร็จแล้วถ้ามี แบบนี้ครับเราก็ยกนี่ไปครับ ยกไปเลย จากตัวนี้ก็ ร้อนครับยกมา เก็บเลยครับ พอดีผมได้มะม่วงมาหนึ่งลูกครับพอดีมันหล่นมะม่วงผมห่อไว้ครับ เราก็จะปอกมะม่วงกินมันดีหรือเปล่ามะม่วงครับ มาปอกมะม่วง กินกันครับ นี่ครับถ้วยชามของเราก็เป็นใบตองเลยแหละครับ รอเขาให้ เหนียวเหนียวครับเขายังกรอบอยู่ครับ มะม่วงโชคอนันต์ครับที่เราห่อไว้มันหล่นลงมาครับ ได้กินอยู่ครับ คงกินกับข้าวครับ เอาใช้ได้ครับน่ากิน เดี๋ยวลองชิมนะครับอร่อยไหม <laughs> รสชาติดีครับ อยู่ในสวนเนี่ย มีอาหารอย่างนี้ก็ถือว่าพิเศษแล้วครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม แล้วก็เก็บนู่นครับ เอาไปเผาแล้วครับ เอาไปเผา เดี๋ยว ขอเปลี่ยนมุมกล้องครับ ขอเปลี่ยนมุมกล้องครับ <laughs> ครับเปลี่ยนมุมกล้องก็กว่าอันพ่อแม่พี่น้องจะเบื่อครับ <laughs> ครับได้มุมกล้องครับ อ้าวกระดาษเด็กก็เก็บไว้ครับได้ประโยชน์หลายอย่างครับกระดาษของนี้นะครับ มาห้องไม้ห้องมือได้ครับเนี่ยผมจะกินข้าวแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องมากินข้าวด้วยกันครับ นี่ครับ ถ้วยผมครับ พอดีผมห่อข้าวมาครับเอาข้าวมาด้วยข้าว เป็นข้าวสวยครับไม่ใช่วันนี้ไม่ได้กินข้าวเหนียวครับ เอาข้าวสวยมา นี่ข้าวสวยครับ ก็กินข้าวสวยกับมาม่าครับ เพื่อเอาชีวิตรอดครับ พอเราได้มาม่ามาถ้วยเดียวครับอย่างแบบนี้ไม่อิ่มแล้วครับเพราะผมทำงานหนักครับ เดี๋ยวผมก็คงไปตัดหญ้า แขวนไว้ครับ ไม่แขวนไว้ไม่ได้ครับเดี๋ยว เจ้าตูบมันมากินครับผมเคยเดินแล้วครับเอาไว้ข้างล่างเจ้าตูบกินหมดเลยครับไม่ได้กินข้าวเลยผม ล่ะมากินข้าวกินปลากันครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้โชคดีครับได้มะม่วงมา <laughs> พอชีวิตรอดได้ครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวมะม่วงครับ สุดยอดครับ เราก็ ชีวิตเราใช้แบบนี้แหละครับ อร่อย เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมที่รักเบื้องหลังในการถ่ายทำครับ <laughs> คิดว่า คงจะได้
อร่อยครับ
เห็นแล้วครับว่าเบื้องหลังในการถ่ายทำบางครั้งมันก็เตรียมการเตรียมงานครับ <laughs> มันก็มี น้องๆเข้ามา เขาเรียกว่าเข้ามา
อร่อย
ตัวแสดงด้วย
<laughs> เยี่ยมครับเยี่ยม
เบื้องหลังในการถ่ายทำก็มีเท่านี้แหละครับคงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ยังไงก็ขอล่ำลาพ่อแม่พี่น้อง
รสชาติดีครับ
ท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบาย
แจ๋วครับแจ๋ว วันนี้ผมก็เข้ามาสวนคนเดียวครับ <laughs> ทำงานสวนก็ ตัวเราเองก็จิตใจเข้มแข็งครับท่านผู้ชม ถ้า ไม่มีเพื่อนมาด้วยไม่มีใครมาด้วยเราก็มาคนเดียวได้ครับ มาคนเดียวมันก็ดีอย่างครับเวลาอาหารการกินนะครับแบบนี้ครับ ถ้าเราไม่ทันจะทำอะไรเราก็ตัวคนเดียวเราก็สามารถที่จะทำเองแล้วก็เอาชีวิตรอดได้ครับ ถ้าเกิดเรามากันหลายคนนี่ เขากินอย่างนี้กับเราไม่ได้นะครับท่านผู้ชมในบางครั้งนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเป็นแบบว่าเราประหยัดเงินไม่ใช่ครับเพราะว่าในบางครั้งเหตุการณ์มัน คับขันแบบเราไม่มีเวลาทำอาหารเราก็ เอาชีวิตรอดไปช่วง ครึ่งวันนั้นก่อนอีกนะครับประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนมุมกล้องครับท่านผู้ชม รสชาติก็ พอรับประทานได้ วันนี้ผมใช้ไมค์ลอยแล้ว ไม่ทราบว่าเสียงจะดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวจบคลิปแล้วผมจะมาเปิดดูครับ ใช้ไมค์ลอยในเวลาเรากินอะไรมันเสียงมันจะเข้านะครับจ๊อบจ๊อบจ๊อบนี่ครับรสมันคล้ายๆแบบว่า ทำให้ได้บรรยากาศดีฮะ เนี่ยเราแบบ ทำปากแบบจ๊อบจ๊อบอย่างนี้นะครับมันจะเข้าไปในไมโครโฟนเราฮะ หีบน้ำปูดนะครับ ว้าว บางครั้งเราใช้ไมค์ลอยแบบนี้ครับมัน ข้อเสียมันช้าครับมันเสียเวลาอะไรไปตั้ง เสียงเข้านะครับต้องเทสเสียงนะครับท่านผู้ชมมันเสียเวลาตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าว่าเสียงมันดีนี่มันจะ ชัดเจนนะครับเสียงมันชัดเจนเข้าไปในกล้องชัดเจนครับ รสชาติ อร่อยไหม อร่อยอร่อยก็ไม่เป็นไรขอให้ชีวิตรอดไปก่อนครับ <laughs> ทำการเกษตรนะครับท่านผู้ชม ถ้าฝนตกติดกันสัก 5-6 วันนี่ลำบากครับ เพราะว่าสินค้าการเกษตรทุกอย่างนะครับมันไม่สามารถที่จะ ทำได้เลยนะครับอย่างกรีดยางก็เหมือนกันครับกรีดยางไม่ได้แล้วครับ กินให้หมดครับ เราต้องใช้พลังเยอะครับ ตอนนี้ งานแรกวันนี้ผมยังทำอะไรไม่ได้ครับ ผมต้องไปเอาใบตองก่อนครับ เพื่อจะเอาไปห่อแหนมครับท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเกิดฝนตกลงมาปั๊บนี่ ผมจะเอาใบตองไม่ได้แล้วครับ เพราะใบตองมันเปียกน้ำฝนครับ ใบตองเปียกน้ำฝนนี่ใช้ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่า เรา เอาไปเช็ดนี่มันไม่สะอาดดีนะครับ เช็ดก็ไม่ค่อยจะแห้งดีเท่าไหร่ครับ สู้ให้แสงแดดเขาเผาแล้วก็ เอาใบตองแห้งๆไปอย่างนี้จะดีกว่านะครับ คือใบตองไม่เปียกน้ำนะครับ คือผมเข้ามาทีมาสวนก็หลายงานครับ หนึ่งตัดหญ้าครับ สองปลูกต้นไม้ครับสมมติกับต้นพริกต้นอะไรพวกนี้แหละครับ ปลูกไว้กินนะครับ ไว้กินเล่นนะครับท่านผู้ชม คือเราเข้ามาสวนเราไม่ต้องซื้ออะไรทุกอย่างนะครับ บางครั้งเราต้องใช้ บางครั้งเรา จะตำน้ำพริกแบบนี้นะครับ เราก็ไปเก็บมานะครับ เผาทิ้งครับ ทุกอย่างก็ กินน้ำกินท่าครับ พกน้ำมาเยอะครับ ประมาณ4 ขวดครับ เอาละครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามผมด้วยเนอร์ครับสำหรับการใช้ชีวิตในสวนนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งติดตามผมด้วยครับสำหรับการใช้ชีวิตในสวนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ บ๊ายบาย <laughs>